เขมรเงิบเรียงตัวค่ะผอ.โรงพยาบาลกัมพูชาหลุดปากสารภาพเหตุยิงหมู่บ้านเปรยจันไม่มีคนเสียชีวิตบาดเจ็บแค่3คนสั่งชาวบ้านหยุดปั่นข่าวเท็จตอกย้ำจัดงานศพทิพย์ หลังจากเขมรเล่นบทเหยื่อโยนบาปให้ฝั่งไทยว่าไปทำร้ายพลเรือนเขมรจนสุดท้ายหลักฐานต่างๆเริ่มทยอยออกมาว่าเขมรจัดฉากเล่นละครเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ด้านเพจ Facebook ชุมชนคนสุรินทร์ได้โพสต์ภาพและข้อความแชร์ความเหลี่ยมของเขมรด้วยว่าโดนยิงเมื่อวานวันนี้เผาเรียบร้อยสู่สุคตินะดีนายหรือโกซอกุศลชื่อเล่นเขาแต่เราไม่เข้าใจรัฐบาลประเทศนายเลยนายโดนยิงเสียชีวิตเมื่อวานวันนี้เขาทำบุญเผานายแล้วทั้งที่ตอนเช้าคณะผู้สังเกตการ AOT ไปเต็มโรงพยาบาลเพื่อไปดูคนบาดเจ็บ3รายไปพลิกซ้ายพลิกขวาดูรอยบาดแผลเต็มไปหมดแต่นายเขากลับเอาร่างมาทำบุญฌาปนกิจอย่างเร่งด่วนมันมีพิรุธนะนายว่าไหมคณะ AOT นายว่ามีพิรุธไหม ล่าสุดมีข้อมูลรายงานระบุว่านายอุมเรไตผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยพร้อมด้วยกองทัพกัมพูชาได้นำคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บของพลเรือนชาวกัมพูชา3รายซึ่งกำลังรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ของโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นมงคลบุรีโดยเพจ Army Military Force ได้นำมาแชร์ไว้พร้อมระบุข้อความอีกว่านายอุมเรียไตได้พยายามบิดเบือนและให้ข้อมูลที่เป็นความเท็จแก่คณะ AOT โดยกล่าวอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการที่ทหารไทยกราดยิงพลเรือนชาวกัมพูชาที่หมู่บ้านเปรยจานจังหวัดบันเตียเมนเจยเมื่อช่วงเย็นวันก่อนก่อนจะมีการกล่าวหาป้ายสีทหารไทยในสังคมออนไลน์กัมพูชาอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ค่ะเพจ Army Military Force ก็ยังโพสต์คลิปพร้อมข้อความที่หมอนักการเมืองของกัมพูชาให้สัมภาษณ์นักข่าวกลางห้อง ICU ระหว่างทำการรักษาพลเรือนชาวกัมพูชาทั้ง3รายที่อ้างว่าพวกเขาอยู่ในอาการโคม่าและยังไม่พ้นวิกฤตหลังถูกทหารไทยใช้ปืนกลเบาโซเวียต RPD ยิงชาวบ้านในชุมชนบ้านเปรยจันจนเสียชีวิต1รายและบาดเจ็บอีก3ราย โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยให้เห็นว่าผู้ที่อ้างว่าเป็นแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสาธารณสุขจังหวัดบันเตียเมนเจยกล่าวว่าวันนี้ได้รับอนุญาตจากท่านผู้ว่ามาให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับกรณีประชาชนชาวกัมพูชาได้รับบาดเจ็บจากการที่ทหารไทยเปิดฉากยิงมาถึงตอนนี้ขอเรียนว่าผู้ได้รับบาดเจ็บถูกส่งมาที่โรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นมงคลบุรีมีจำนวน3คนไม่มีผู้เสียชีวิตขอให้ผู้สื่อข่าวไม่ทำข่าวแบบนี้วันนี้ผมพร้อมคณะทำงานของโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาจีนพระกุสุมาราชธานีพนมเปญได้ทำการช่วยเหลือใน3กรณีนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาจีนได้เข้าร่วมด้วยตัวท่านเองพร้อมเจ้าหน้าที่ของเรามาจนถึงตอนนี้เราผ่าตัดด้วยดีทั้ง3รายเดี๋ยวท่านผู้อำนวยการจะชี้แจงเป็นกรณีว่ามีผลกระทบอะไรบ้างขอให้ผู้สื่อข่าวได้ทราบและเพื่อไม่ให้มีการเผยแพร่ข่าวที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงทหารกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็ก AK47 ยิงเข้ามาฝั่งไทยกว่า30นัดเพื่อสร้างสถานการณ์และยังกราดยิงพลเรือนตนเองก่อนป้ายสีทหารไทยอย่างไรก็ตามกองกำลังบุรพาได้ยิงเตือนทหารกัมพูชาและดำเนินการโต้ตอบเหตุการณ์ใช้เวลาประมาณ10นาที ก่อนสถานการณ์จะสงบลง และกองทัพไทยเลือกประจำการปืนกลเบาที่มาจากมาตรฐานของกลุ่มประเทศนาโต้เป็นหลัก โดยไม่เคยมีประวัติการประจำการปืนกลเบาที่มาจากมาตรฐานโซเวียตรุ่น RPD ในการใช้งานอย่างเป็นทางการ